ค่ะก็เข้าใจนะคะว่าทางเขาประกาศออกมาว่าให้หยุด14 วันนะคะเพราะว่าเพื่อลดการแพร่เชื้อ ค่ะเพื่อเว้นระยะห่างอะไรเงี้ยทีนี้ว่ามันก็ครบ14 วันแล้วทีนี้อยากทราบว่าครบ14 วันแล้วเนี่ยค่ะทางผู้ว่าราชการจังหวัดอะค่ะ มีมาตรการยังไงบ้างคะว่าจะให้เปิดได้เมื่อไหร่เพราะว่าหยุดไป14 วันเนี่ยค่าใช้จ่ายก็ยังเดินหน้าอยู่ตลอด พนักงานที่นอนที่ร้านกินที่ร้านโอเคเราก็เลี้ยงเขาดูเข้าไปแต่พนักงานทั้งสองสาขาเนี่ยเรามี20 กว่าชีวิตค่ะ ทีนี้ว่าเราก็เลยอยากจะทราบว่าทาง ผู้ว่าราชการจังหวัดจะให้เปิดได้เมื่อไหร่คะเพราะว่าอย่างเนี้ยร้านปิดเราก็เอาพนักงานมาปลูกต้นไม้ ฟันหญ้าอะไรเงี้ยค่ะตกแต่งร้านเพื่อให้เขามีรายได้ด้วย
แล้วภาระที่เราจ่ายต่อเดือนเนี่ยกับธนาคารนี่มีเท่าไหร่ครับ
ตอนเนี้ย ค่าเช่าเดือน20,000ค่าน้ำค่าไฟพนักงานกินนอนเราก็ยังคือเราก็ต้องเลี้ยงเขาเพื่อเขาได้อยู่ได้กินฟรีอยู่ฟรีแต่เพียงแต่ว่าเราไม่ได้จ่ายค่าแรงเขาส่วนพนักงานที่เขาเป็นพนักงานไปกลับนั่นก็คือเขาก็ไม่มีงานทำเขาไปทำงานที่อื่นเขาก็ไม่มีใครรับค่ะเราก็เลยอยากทราบว่าทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ มีมาตรการยังไงคะจะให้เปิดนั่งกินได้เมื่อไหร่คะเพราะว่าถึงเปิดนั่งกินเนี่ยร้านเรากว้างขนาดนี้เรายินดีคือขายโต๊ะเว้นโต๊ะได้ค่ะเราให้ความร่วมมือค่ะ ค่ะแล้วก็อยากสอบถามเนี่ยค่ะว่าจะให้เปิดได้เมื่อไหร่เพราะว่าครบ14วันแล้วยังไม่เห็นมีประกาศอะไรเลยค่ะอยากทราบจริงๆค่ะ ภาระค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่มีอยู่ณปัจจุบันนะคะคือเราเป็นของธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะส่งเดือนละ 41,000 บาท นะคะแล้วก็ของธนาคารออมสินค่ะส่งเดือนละ 18,500 ค่ะ ถ้าปิดนานกว่านี้ตอนนี้เรายังกินทุนอยู่แต่ถ้าเกิดทุนเราหมดงบเราหมดเราจะเอาเงินที่ไหนส่งคะและไหนจะค่าเช่าอีกโควิด3รอบแล้วยังไม่มีการช่วยเหลือผู้ประกอบการร้านอาหารใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะไม่มีเลย ค่ะเราก็อยากขอความเห็นใจค่ะอย่างน้อยพักชำระหนี้ให้เราสักหน่อยก็ยังดีค่ะ ค่ะเพราะว่า ส่งบ้านต้องส่งอยู่ทั้งธนาคารสองธนาคารค่าเช่าที่ก็ยังส่งอยู่ค่ะแล้วถ้า เงินหมด ค่ะแล้วจะเอาที่ไหนส่ง ต้องติดแบล็คลิสต์หรือเปล่า ค่ะอยากสอบถามหน่อยค่ะ